สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่องการแก้โจทย์ปัญหานะคะ โดยใช้ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรค่ะ จากตอนที่แล้วนะคะ เราก็ได้ทราบขั้นตอนไปแล้วว่า ในการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ครูขอเริ่มต้นจากการทบทวนขั้นตอนก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะก็คืออ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ เราก็จะมาทำการวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ และสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญนะคะ ก็คือการกำหนดตัวแปรและสร้างสมการค่ะ ขั้นตอนที่4นะคะคือการแก้สมการเพื่อหาคำตอบค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการตรวจสอบคำตอบกับเงื่อนไขในโจทย์ค่ะว่าตรงกับเงื่อนไขที่โจทย์ต้องการหรือไม่ค่ะ สำหรับในตอนที่แล้วนะคะ เราก็ทำการกำหนดตัวแปรแล้วก็สร้างสมการไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ ในตอนนี้ค่ะ เราจะนำโจทย์ดังกล่าวนะคะ มาหาคำตอบค่ะ แล้วก็ทำการตรวจสอบคำตอบให้นักเรียนดูว่า ในขั้นตอนการหาคำตอบเนี่ยเราจะหาคำตอบโดยใช้ความรู้เรื่องระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรอย่างไร และในส่วนการตรวจสอบคำตอบกับเงื่อนไขในโจทย์เนี่ยทำอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยนะคะ โจทย์บอกว่าถ้าครึ่งหนึ่งของผลบวกของจำนวน 2จำนวนเป็น 43 และ 3 เท่าของจำนวนน้อยมากกว่า 2 เท่าของจำนวนมากอยู่ 23 จงหาจำนวน 2จำนวนนั้นค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ ครูจะกำหนดตัวแปรนะคะให้ x ค่ะ แทนจำนวนที่มีค่ามากกว่าค่ะ และให้ y นะคะ แทนจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าค่ะ ทีนี้ค่ะเราจะมาสร้างระบบสมการนะคะ จากเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาดังนี้ค่ะ เนื่องจากนะคะโจทย์บอกว่าครึ่งหนึ่งนะคะของผลบวกของจำนวน 2จำนวนเป็น 43 นะคะ ครึ่งหนึ่งหมายถึงอะไรคะ1ส่วน2ถูกต้องเลยนะคะ ผลบวกของจำนวน 2จำนวนก็คือ x บวก y ค่ะ ก็เลยได้สมการที่1นะคะเป็น1ส่วน2นะคะ คูณด้วย x บวก y เท่ากับ 43 ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ โจทย์ยังบอกว่า 3 เท่าของจำนวนน้อย มากกว่า 2 เท่าของจำนวนมากอยู่ 23 3 เท่าของจำนวนน้อยคืออะไรคะ 3y ถูกต้องนะคะ 2 เท่าของจำนวนมากล่ะคะ 2x ถูกต้องค่ะคำว่ามากกว่าคือการเปรียบเทียบความแตกต่างนะคะ ก็เลยได้สมการที่ 2 ค่ะ เป็น 3y ลบ 2x เท่ากับ 23 ค่ะ สำหรับการแก้ระบบสมการนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ ครูจะนำสมการที่1นะคะ คูณด้วย 2 ค่ะ เหตุผลเพราะว่านักเรียนเห็นไหมคะว่าสมการที่1เนี่ยมีเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับวงเล็บ x บวก y นะคะ ฉะนั้นถ้าครูอยากให้เศษส่วนหายไปนะคะ ครูจะคูณด้วย2ค่ะ เข้าไปตลอดทั้งสมการค่ะ ก็เลยได้สมการใหม่นะคะ เป็น x บวก y เท่ากับ 86 ค่ะ สมการนี้ครูให้เป็นสมการที่ 3 ค่ะ จากนั้นค่ะครูก็จะเห็นว่าสมการที่2เนี่ยของเราก็คือ 3y ลบ 2x เท่ากับ 23 ใช่ไหมคะครูเนี่ยอยากจะกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งค่ะฉะนั้นเนี่ยครูจะนำสมการที่3เนี่ยคูณเข้าไปด้วย2ค่ะสมการที่3เนี่ยก็คือ x บวก y เท่ากับ 86 ใช่ไหมคะถ้าครูคูณด้วย2เข้าไปตลอดทั้งสมการจะกลายเป็น 2x บวก 2y นะคะเท่ากับ 172 ค่ะอันนี้ให้เป็นสมการที่4นะคะคราวนี้ค่ะเห็นสมการที่ได้มาใหม่ไหมคะ 2x บวก 2y เท่ากับ 172 แสดงว่าตอนนี้เนี่ยครูกำลังปรับสัมประสิทธิ์นะคะทั้งหน้าพจน์ x และหน้าพจน์ y ให้มีค่าเป็น 2 เท่ากันนะคะฉะนั้นค่ะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยครูกำลังจะกำจัดตัวแปรอะไรคะ ตัวแปร x ดีมากค่ะเพราะว่าถ้านักเรียนนะคะเห็นสมการที่2เนี่ยสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x ของเขาก็คือลบ2ใช่ไหมคะส่วนสมการที่4เนี่ยสัมประสิทธิ์ของตัวแปร x มีค่าเท่ากับ2ซึ่งเป็นจำนวนตรงข้ามซึ่งกันและกันนะคะฉะนั้นค่ะครูก็เลยนำสมการที่2นะคะมาบวกเข้ากับสมการที่4ค่ะก็จะได้เป็น 3y ลบ 2x นะคะบวกกับ 2x บวก 2y นะคะเท่ากับ 23 บวกกับ 172 ค่ะ ต่อมานะคะเมื่อสักครู่นี้ครูจะนำสมการที่ 2 และ 4 มาบวกกันใช่ไหมคะเมื่อจัดรูปแล้วนะคะก็จะได้เป็น 3y ลบ 2x บวก 2x บวก 2y เท่ากับ 195 ทางด้านซ้ายมือของสมการจะเห็นว่าลบ 2x เมื่อบวกกับ 2x ก็จะหมดไปใช่ไหมคะก็จะเหลือแค่ 3y บวก 2y นะคะซึ่งเท่ากับ 5y นั่นเองถ้าเราได้ว่า 5y เท่ากับ 195 หมายความว่า y มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ถูกต้องเลยนะคะเราก็จะได้ y มีค่าเท่ากับ 39 แต่ว่าไม่พอค่ะเพราะว่าเมื่อได้ y แล้วนะคะเราจะต้องทำการดำเนินการหาค่า x ต่อซึ่งเมื่อได้ค่า y เนี่ยเราจะสามารถนำค่า y ที่มีค่าเท่ากับ 39 นี้นะคะเข้าไปแทนในสมการใดก็ได้ 1 2 3 4 ที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้นะคะเพื่อแก้หาค่า x ซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถเลือกสมการที่เหมาะสมนะคะคือสมการที่สามารถหาคำตอบได้ง่ายเราจะแทน y ด้วย 39 ค่ะลงไปในสมการที่ 3 ค่ะ เมื่อแทน y เท่ากับ 39 นะคะลงในสมการที่ 3 นะคะจะได้ว่า x บวก 39 มีค่าเท่ากับ 86 ค่ะทำการแก้สมการนะคะโดยการนำลบ 39 นะคะบวกเข้าไปทั้งสองข้างของสมการค่ะจะได้ว่า x มีค่าเท่ากับ 47 ค่ะ จึงทำให้สามารถสรุปได้ว่าจำนวน 2 จำนวนที่เรากำลังตามหาอยู่นี้นะคะคือ 47 และ 39 นั่นหมายความว่าจำนวนที่มีค่ามากคือจำนวนไหนคะ 47 ถูกต้องค่ะและใครเป็นจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าคะ 39 ถูกต้องนะคะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความแน่ใจเนี่ยเราจะนำจำนวนทั้ง2จำนวนนี้มาตรวจสอบกับเงื่อนไขในโจทย์ดังนี้ค่ะ เนื่องจากโจทย์บอกว่าครึ่งหนึ่งของผลบวกของทั้ง2จำนวนเป็น 43 นะคะฉะนั้นค่ะเราก็เลยนำ1ส่วน2นะคะมาคูณกับ 47 บวก 39 ค่ะนั่นก็คือ1ส่วน2คูณอยู่กับ 86 เมื่อคำนวณคำตอบแล้วนะคะมีค่าเท่ากับ 43 ค่ะตรงตามที่โจทย์ให้มาค่ะ และอีกเงื่อนไขหนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่า 3 เท่าของจำนวนน้อยมากกว่า 2 เท่าของจำนวนมาก 3 เท่าของจำนวนน้อยคือ 3 คูณอยู่กับใครคะ 39 ดีมากค่ะ และ 2 เท่าของจำนวนน้อยล่ะคะ คือ2คูณ47 นะคะ ฉะนั้นจะได้ว่าถ้าเราหาผลต่างของ3คูณ39 นะคะ กับ2คูณ47 เนี่ย จะต้องมีค่าเป็น 23 ตามที่โจทย์กำหนดนะคะ ซึ่งจะได้ว่า3คูณ39 นะคะ ลบกับ2คูณอยู่กับ 47 เนี่ย ก็คือ 117 ลบ 94 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 23 จริงๆด้วยนะคะ ตรงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดนะคะ ทั้ง 2 เงื่อนไขเลยนะคะ จึงทำให้เราสามารถสรุปได้อย่างมั่นใจแล้วว่าคำตอบของสมการนี้นะคะ ก็คือ 47 และ 39 นั่นเองค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะกับตัวอย่างที่2นะคะ โจทย์เขาบอกว่าอัตราการเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลนะคะของสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยก็คือค่าตั๋วจะคนละ 200 บาทนะคะสำหรับเด็กเนี่ยค่าตั๋วจะคนละ 100 บาทนะคะ ปรากฏว่าในการแข่งขันฟุตบอลนัดนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่และเด็กเข้าชมรวมกันทั้งหมด 10,000 คนนะคะ เมื่อคิดราคาที่ขายบัตรทั้งหมดแล้วนะคะ ได้เงินรวมกันทั้งหมด 1,739,200 บาทนะคะ โจทย์อยากทราบว่าในการแข่งขันฟุตบอลนัดนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่และเด็กเข้าชมนะคะจำนวนกี่คนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากการกำหนดตัวแปรก่อนนะคะ ให้ x ค่ะ แทนจำนวนผู้ใหญ่ที่เข้าชมฟุตบอลนัดนี้นะคะ แล้วก็ให้ y นะคะ แทนจำนวนเด็กที่เข้าชมฟุตบอลนัดนี้ค่ะ เนื่องจากเขาบอกว่าผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยเข้าชมรวมกันทั้งหมด 10,000 คนนะคะ สมการแรกของเรานะคะก็คือ x บวก y เท่ากับ 10,000 นะคะ ครูให้เป็นสมการที่ 1 ค่ะ และเนื่องจากเขาบอกว่าเมื่อขายตั๋วรวมกันแล้วเนี่ยได้เงิน 1,739,200 บาทนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเงินที่ขายตั๋วของผู้ใหญ่ก็คือ 200 คูณกับจำนวนผู้ใหญ่คือ x นะคะ รวมกับ 100 คือค่าตั๋วของเด็กเนี่ยคูณกับจำนวนเด็กก็คือ y นะคะ เมื่อคิดเงินรวมกันแล้วเนี่ยมีค่าเท่ากับ 1,739,200 นะคะ ก็เลยได้สมการที่ 2 เป็น 200x บวก 100y เท่ากับ 1,739,200 ค่ะจากนั้นนะคะครูจะนำ2สมการนี้นะคะ มาแก้สมการเพื่อหาค่า x และ y เพื่อให้ได้จำนวนของผู้ใหญ่และเด็กตามที่โจทย์ต้องการค่ะ จาก2สมการนี้นะคะ ครูจะดำเนินการกำจัดตัวแปร ซึ่งครูก็สามารถเลือกได้ใช่ไหมคะว่าจะกำจัดตัวแปร x หรือกำจัดตัวแปร y นะคะ ในที่นี้ค่ะ ครูอยากให้นักเรียนนะคะ ลองหาคำตอบด้วยตัวเองดูก่อนนะคะ
กด pause คลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ และถ้าได้คำตอบแล้วให้กด play หรือว่าเล่นต่อเพื่อฟังเฉลยจากครูค่ะ
โอเค คิดว่าทุกคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะเราจะเริ่มต้นดังนี้ค่ะ เนื่องจากเนี่ยเราอยากจะกำจัดตัวแปร x หรือ y อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วเห็นว่าสมการที่2เนี่ยตอนนี้สัมประสิทธิ์ของตัวแปร x และตัวแปร y เนี่ยมีค่ามาก แล้วก็ค่าคงตัวก็คือ 1,739,200 ก็เยอะมากเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นค่ะครูสามารถลดทอนสัมประสิทธิ์ของมันนะคะ โดยการหารด้วย 100 ตลอดทั้งสมการที่ 2 ได้ค่ะ จะได้ว่า 200x นะคะบวก 100y เนี่ยเมื่อหารด้วย 100 ก็จะเป็น 2x บวก y ใช่ไหมคะแล้วก็ 1,739,200 เนี่ยเมื่อหารด้วย 100 จะมีค่าเท่ากับ 17,392 นะคะ อันนี้นะคะให้เป็นสมการที่ 3 นะคะ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างสมการที่ 1 กับสมการที่ 3 เนี่ยนักเรียนคิดว่าครูควรจะกำจัดตัวแปรอะไรคะ ถูกต้องเลยนะคะ ครูจะกำจัดตัวแปร y นะคะ เพราะตอนนี้จะเห็นว่าทั้งสองสมการเนี่ยมีสัมประสิทธิ์ของตัวแปร y เท่ากัน ก็คือมีค่าเท่ากับ 1 ฉะนั้นเนี่ยครูจะนำทั้งสองสมการเนี่ยมาบวกกันหรือลบกันคะ ถูกต้องเลยนะคะ จะนำมาลบกัน นำสมการที่ 3 มาลบด้วยสมการที่ 1 เหตุผลเพราะว่าจะเห็นว่า 17,392 เนี่ยมีค่ามากกว่า 10,000 ถ้าลบกันแล้วเนี่ยคำตอบที่ได้จะเป็นจำนวนที่เป็นบวก ซึ่งจะทำให้สามารถคำนวณคำตอบได้ง่าย แล้วก็ถูกต้องมากกว่านะคะ ฉะนั้นค่ะครูก็เลยนำ 2x บวก y นะคะมาลบกับ x บวก y ค่ะ ฝั่งขวานะคะจะเป็น 17,392 ลบกับ 10,000 ค่ะทำการจัดรูปสมการนะคะจะได้เป็น 2x บวก y ลบ x ลบ y เท่ากับ 7,392 ค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะจะเห็นว่า y เนี่ยลบกับ y ก็จะหมดไปใช่ไหมคะ ก็จะเหลือแค่ 2x ลบ x นั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้ได้ว่า x นะคะมีค่าเท่ากับ 7,392 ซึ่ง x เนี่ยเรากำหนดให้เป็นตัวแปรซึ่งแทนอะไรนะคะ ดีมากค่ะ แทนจำนวนของผู้ใหญ่นะคะที่เข้าชมฟุตบอลนัดนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เลยได้แล้วว่ามีผู้ใหญ่ที่เข้าชมฟุตบอลนัดนี้อยู่ 7,392 คนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการหาจำนวนเด็กต่อนะคะ โดยการแทน x เท่ากับ 7,392 ลงไปในสมการใดก็ได้ เราจะแทน x ด้วย 7,392 ลงไปในสมการที่ 1 ค่ะ ก็จะได้ว่า 7,392 บวก y นะคะ มีค่าเท่ากับ 10,000 ค่ะทำการแก้สมการนี้นะคะ จะได้ว่า y เท่ากับ 2,608 นะคะ ซึ่ง y ก็คือจำนวนของ ถูกต้องค่ะจำนวนของเด็กนะคะ ที่เข้าชมฟุตบอลนัดนี้นะคะ ดังนั้นค่ะจึงสามารถสรุปได้ว่าฟุตบอลนัดนี้นะคะ มีผู้ใหญ่เข้าชม 7,392 คนค่ะ และมีเด็กเข้าชมอยู่ 2,608 คน แต่เพื่อความแน่ใจนะคะ เราจะนำจำนวนที่เราสามารถหาได้เนี่ยไปแทนลงในเงื่อนไขที่โจทย์ให้มานะคะ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องค่ะ เนื่องจากโจทย์บอกว่าเราขายบัตรเข้าชมได้ทั้งหมด 39,200 บาทใช่ไหมคะฉะนั้นค่ะสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่บัตรราคาคนละ200 บาทใช่ไหมคะเรามีผู้ใหญ่เข้าชม 7,392 คนเนี่ยคูณกันออกมาแล้วเนี่ยได้จำนวนเงินค่าบัตรของผู้ใหญ่เนี่ยเท่ากับ 1,478,400 บาทค่ะ และสำหรับเด็กนะคะค่าตั๋วการเข้าชมของเด็กเนี่ยคนละ100 บาทซึ่งมีเด็กเข้าชม 2,608 คนตามที่เราหาได้นะคะคำนวณเงินออกมาแล้วนะคะเท่ากับ 260,800 บาทคราวนี้ค่ะเราจะนำจำนวนค่าบัตรที่ขายได้นะคะของผู้ใหญ่และเด็กมารวมกันค่ะเมื่อบวกกันแล้วนะคะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 1,739,200 บาทซึ่งตรงกับเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาไหมคะ ตรงนะคะแสดงว่าถูกต้องเลยนะคะแต่ว่ามีอีกเงื่อนไขหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าผู้ใหญ่และเด็กเนี่ยเข้าชมรวมกันนะคะทั้งหมด 10,000 คนเราก็เลยลองนำจำนวนของผู้ใหญ่และเด็กบวกกันนะคะ 7,392 นะคะเมื่อบวกกับ 2,608 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 10,000 พอดีเป๊ะเลยซึ่งก็ตรงตามเงื่อนไขในโจทย์นะคะทำให้สามารถสรุปได้อย่างมั่นใจแล้วว่าในการเข้าชมฟุตบอลนัดนี้นะคะมีผู้ใหญ่เข้าชมอยู่ 7,392 คนค่ะและมีเด็กเข้าชมอยู่ 2,608 คนนั่นเองค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่3นะคะโจทย์บอกว่าถ้าครึ่งหนึ่งของจำนวน1เป็น3เท่าของอีกจำนวน1และ4เท่าของผลต่างของ2จำนวนนั้นเป็น50นะคะจงหาจำนวนทั้ง2ค่ะข้อนี้นะคะเขาต้องการทราบจำนวน2จำนวนนั้นนะคะครูก็เลยกำหนดตัวแปรนะคะให้ x แทนจำนวน1ค่ะแล้วก็ให้ y แทนอีกจำนวน1ที่ต้องการนะคะเขาบอกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวน1เป็น3เท่าของอีกจำนวน1นะคะก็เลยได้ว่า1ส่วน 2x เท่ากับ 3y ค่ะอันนี้ให้เป็นสมการที่1นะคะและ4เท่าของผลต่างคำว่าผลต่างก็คือนำ2จำนวนมาลบกันเนาะก็จะได้ว่า4นะคะคูณอยู่กับ x ลบ y เท่ากับ50อันนี้ให้เป็นสมการที่2นะคะจากตอนที่แล้วเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยโจทย์ข้อนี้นะคะสามารถเขียนสมการที่2ได้2แบบด้วยกันนะคะซึ่งในตอนนี้เนี่ยครูจะเฉลยให้นักเรียนดูทั้ง2แบบเลยว่าได้คำตอบที่สอดคล้องตามที่เงื่อนไขของโจทย์กำหนดหรือไม่นะคะเดี๋ยวเราลองมาทำแบบแรกกันก่อนเนาะ จากสมการทั้ง2สมการนะคะครูทำการแก้สมการนะคะโดยเริ่มต้นจากสมการที่1ค่ะเนื่องจาก1ส่วน 2x มีค่าเท่ากับ 3y นะคะถ้าครูคูณตลอดทั้งสมการด้วย2นะคะจะได้ว่า x เท่ากับ 6y อันนี้ให้เป็นสมการที่3นะคะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราทราบค่าของ x แล้วนะคะว่ามีค่าเท่ากับ 6y ฉะนั้นเนี่ยเราจะแก้สมการต่อนะคะด้วยการแทน x เท่ากับ 6y เนี่ยลงในสมการที่2ค่ะ สมการที่2นะคะก็คือ4คูณอยู่กับ x ลบ y เท่ากับ50ใช่ไหมคะเราเปลี่ยน x เนี่ยเป็น 6y ก็จะได้ว่า4เนี่ยคูณอยู่กับ 5y นะคะมีค่าเท่ากับ50ค่ะนั่นคือ 20y เท่ากับ50นั่นเองนะคะทำการแก้สมการนี้นักเรียนว่าจะได้ y เป็นเท่าไหร่คะ ถูกต้องเลยนะคะ y เท่ากับ5ส่วน2ค่ะ และพอเราทราบค่า y แล้วนะคะ เราก็นำ y เนี่ยเข้าไปแทนในสมการใดก็ได้นะคะ เพื่อแก้หา x ต่อ ซึ่งที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ เราจะแทน y เท่ากับ5ส่วน2ลงในสมการที่ 3 ค่ะ เนื่องจากเราทราบว่า x เท่ากับ 6y นะคะ เราก็เปลี่ยน y ให้เป็น5ส่วน2นะคะ นั่นคือจะได้ว่า x เท่ากับ30ส่วน2คิดคำตอบออกมาเป็น 15 นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะจำนวน 2จำนวนที่เราต้องการนะคะ ก็คือ 15 และ5ส่วน2ค่ะ แต่เพื่อความแน่ใจนะคะ เราก็จะลองนะคะ โดยการที่เอา 15 และ5ส่วน2เนี่ยเข้าไปแทนในเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดนะคะ เนื่องจากเขาบอกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวน 1 เป็น 3 เท่าของอีกจำนวนหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าครึ่งหนึ่งของ 15 จะมีค่าเท่ากับ 3 เท่าของ5ส่วน2ซึ่งเมื่อคำนวณออกมาแล้วนะคะ จะได้ว่าทั้ง2ฝั่งเนี่ยคือ 15ส่วน2ทั้งคู่เลยนะคะ ตรงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดค่ะ และโจทย์นะคะก็บอกว่า 4 เท่าของผลต่างของ 2จำนวนนั้นเป็น 50 เนื่องจากในแบบที่ 1 นี้นะคะ เรากำหนดให้ผลต่างคือ x ลบ y ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ย 4 เท่าของผลต่างก็คือ 4 นะคะ คูณอยู่กับ 15 ลบ5ส่วน2นะคะ ซึ่งเมื่อคำนวณคำตอบออกมาก็จะเป็น 4 คูณกับ 25ส่วน2นั่นคือ 50 ตรงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดเช่นเดียวกันค่ะ เราก็เลยสามารถสรุปได้ว่าสำหรับแบบที่ 1 นี้นะคะ เราจะได้ว่าจำนวนทั้ง2จำนวนนี้คือ 15 และ5ส่วน2ค่ะ เนื่องจากเราคุยกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าโจทย์ข้อนี้สามารถสร้างสมการที่ 2 ได้ 2 แบบนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบที่ 2 กันว่าได้คำตอบที่สอดคล้องกับเงื่อนไขในโจทย์หรือไม่นะคะ เราก็กำหนดเหมือนเดิมเนาะให้ x และ y เนี่ยแทนจำนวน 2จำนวนที่โจทย์ต้องการนะคะ แต่ว่าระบบสมการสำหรับแบบที่ 2 นี้นะคะ อันแรกเนี่ย1ส่วน2 x เท่ากับ 3y นี่ก็คือเหมือนเดิมนะคะ จะได้ว่า 2 แบบนี้จะมีสมการที่ 1 เหมือนกัน แต่คราวนี้เนื่องจากเงื่อนไขที่เขาบอกว่า 4 เท่าของผลต่างเนี่ยแบบที่ 2 นี้เราจะคิดเป็น 4 คูณอยู่กับ y ลบ x นะคะ เท่ากับ 50 นะคะ อันนี้ก็ให้เป็นสมการที่ 2 เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าสามารถหาคำตอบได้หรือไม่นะคะ จากสมการที่ 1 และ 2 นะคะ ครูนำสมการที่ 1 มาจัดรูปนะคะ โดยการคูณ 2 เข้าไปทั้ง 2 ข้างของสมการนะคะ จะได้ว่า x เท่ากับ 6y อันนี้ให้เป็นสมการที่ 3 ก็จะเหมือนกับแบบแรกเนาะ จากนั้นเนี่ยครูก็นำ x นะคะ เท่ากับ 6y เนี่ยแทนลงเข้าไปในสมการที่ 2 นะคะ ก็จะได้ว่า 4 นะคะ คูณอยู่กับ y ลบ 6y นะคะ มีค่าเท่ากับ 50 นะคะ เมื่อคิดออกมาแล้วจะได้ว่า 4 คูณลบ 5y เท่ากับ 50 ค่ะนั่นคือลบ 20y เท่ากับ 50 นักเรียนลองคิดในใจสิคะ แสดงว่า y มีค่าเท่าไหร่คะ ดีมากเลยนะคะ y มีค่าเท่ากับลบ5ส่วน2ค่ะ จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมก็คือแทนค่า y เท่ากับลบ5ส่วน2เนี่ยเข้าไปในสมการใดก็ได้นะคะ เพื่อที่จะหาค่า x นะคะ ซึ่งครูก็จะเลือกแทนลงไปในสมการที่ 3 ค่ะ เนื่องจากเราทราบว่า x เท่ากับ 6y นะคะ ก็เลยได้ว่า x เท่ากับ 6 คูณกับลบ5ส่วน2ค่ะ นั่นคือ x เท่ากับลบ30ส่วน2นั่นเองนะคะคิดคำตอบออกมาจะได้ว่า x เท่ากับลบ15ค่ะ ดังนั้นค่ะจำนวน 2จำนวนที่ต้องการนะคะก็คือลบ15และลบ5ส่วน2ค่ะ แต่เพื่อความแน่ใจนะคะ เราจะตรวจสอบกับเงื่อนไขในโจทย์เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากเขาบอกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวน 1 เป็น 3 เท่าของอีกจำนวนหนึ่งก็เลยจะได้ว่า1ส่วน 2x นะคะ เท่ากับ 3y นะคะ เมื่อแทน x ด้วยลบ15นะคะ แทน y ด้วยลบ5ส่วน2นะคะ ก็จะได้ว่าลบ15ส่วน2เท่ากับลบ15ส่วน2ตรงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะเขาบอกว่า 4 เท่าของผลต่าง แต่เนื่องจากแบบที่ 2 นี้นะคะ เรากำหนดผลต่างเนี่ยให้เป็น y ลบ x ใช่ไหมคะ ก็เลยเป็น 4 นะคะ คูณอยู่กับลบเศษ5ส่วน2ลบด้วยลบ15นะคะ เมื่อคิดคำตอบออกมาก็จะเป็น 4 คูณอยู่กับ 25ส่วน2นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 50 ตรงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นจะได้ว่าสำหรับแบบที่ 2 นี้เนี่ยคำตอบเนี่ยจะเป็นลบ15กับลบ5ส่วน2สังเกตเห็นว่าคำตอบทั้ง2แบบเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่เมื่อเรานำคำตอบของแต่ละแบบเนี่ยเข้าไปแทนกับเงื่อนไขในโจทย์เนี่ยก็ได้ตรงตามเงื่อนไขที่โจทย์ต้องการทั้งคู่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยจะได้ว่าข้อนี้นะคะมีคำตอบอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือ 15 และใครนะคะ5ส่วน2ดีมากค่ะ และแบบที่ 2 ก็คือลบ15และลบ5ส่วน2นั่นเองค่ะฉะนั้นจะเห็นแล้วว่าในการสร้างสมการเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าเราสามารถสร้างสมการได้แบบเดียวหรือไม่ หรือหากสามารถสร้างสมการได้2แบบนะคะ เราก็ต้องทำการแก้ทั้ง2แบบเลยเพื่อหาคำตอบ ซึ่งจะเห็นว่าอย่างข้อนี้พอเราพูดถึงผลต่างเนี่ยคำว่าผลต่างคือนำใครลบใครก็ได้ ฉะนั้นพอเราสร้างสมการได้2แบบเนี่ยคำตอบที่ได้เนี่ยก็จะมี2แบบเช่นเดียวกัน อย่างที่ครูทำให้ดูในข้อนี้เป็นต้นนะคะฉะนั้นค่ะจะเห็นว่าในการกำหนดตัวแปรและสร้างสมการเนี่ยมีความสำคัญมากในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ เดี๋ยวในตอนหน้านะคะ เราจะมาดูการแก้โจทย์ปัญหาในรูปแบบอื่นๆ ที่ครูยังไม่ได้เฉลยอีกนะคะ ว่ามันจะมีความแตกต่างกันหรือว่าเหมือนกันอย่างไรนะคะ
ในตอนนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้วิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหา โดยใช้ความรู้เรื่องระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร โดยที่โจทย์ปัญหาที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูในตอนนี้ทั้ง 3 ข้อนะคะ ก็เป็นโจทย์ปัญหาที่มีความหลากหลายแตกต่างกันไปสำหรับในตอนถัดไปนะคะ เราก็จะมาพบกับโจทย์ปัญหาในรูปแบบอื่นๆอีก ซึ่งครูจะพานักเรียนมาร่วมกันคิดและแก้ปัญหาร่วมกัน พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ